สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ฟ้าเปิดแล้ว สวรรค์เปิดแล้ว พรรคประชาชน พรรคเพื่อไทย คุณปิยบุตร คุณธนาธร คุณช่อ คุณทักษิณ วันนี้ฟ้าเปิดแล้ว รวมตัวไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก เผด็จการรัฐสภา แก้รัฐธรรมนูญกฎหมายนิรโทษกรรม จัดการตุลาการ จัดการ สว จัดการ กกต. จัดการทหาร ประชาธิปไตยฟ้าเปิดแล้ว ให้คุณจัดการเลย รวมตัวเป็นรัฐบาล จัดตั้งแก้รัฐธรรมนูญสถานเดียว ดูช่วยเหลือพวกแดงพวกส้มให้อยู่ในเหมาะสม จัดการเลย สวัสดีครับ